คำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสรุปเนื้อหาสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่าย เนื้อหาสาระในช่วงบางตอนของประวัติศาสตร์อาจขาดหายไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
การปฏิวัติคิวบา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเป็นเหตุการณ์ปฏิวัติเพื่อโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการในคิวบา และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คิวบาปกครองภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์มาจนถึงปัจจุบัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คิวบาได้ทำสงครามเพื่อประกาศอิสรภาพจากการตกเป็นชาติอาณานิคมของสเปน ซึ่งในท้ายที่สุดคิวบาก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะและประกาศเอกราชจากสเปน แต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกากลับเข้ามาแทรกแซงและมีอิทธิพลในคิวบาแทนที่สเปน จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง คิวบาก็ได้ประกาศเอกราชจากสหรัฐอเมริกา แต่ในความเป็นจริงแล้วคิวบาก็ยังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอเมริกาอยู่ดี เพราะสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาแทรกแซงครอบงำทั้งในด้านการเมือง และทางเศรษฐกิจของคิวบา ภายใต้การสนับสนุนจากกลุ่มนายทุนและทหารของอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นายพลฟูเจนซิโอ บาติสตา นายพลของคิวบา ผู้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกา ได้ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจ ซึ่งนายพลบาติสตาได้ครองอำนาจอยู่ในคิวบาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ และเมื่อเวลาผ่านไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นายพลบาติสตาก็ได้กลับเข้ามามีอำนาจอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง โดยได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยกเลิกการเลือกตั้ง ยกเลิกพรรคการเมืองทำให้คิวบาตกอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้มีชาวคิวบาจำนวนมากออกมาต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของนายพลบาติสตา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสองพี่น้องตระกูลคาสโตร ได้แก่ฟิเดลคาสโตรและราอูลคาสโตร โดยในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ฟิเดลและกลุ่มนักปฏิวัติอีกราว หนึ่งร้อยหกสิบ คน ได้ทำการบุกยึดคลังอาวุธของฐานทัพคิวบาในฐานทัพมอนกาดา เมืองซานติเอโก เพื่อนำอาวุธไปใช้ก่อการปฏิวัติโค่นล้มอำนาจของนายพลบาติสตา แต่ปรากฏว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่า เพื่อนนักปฏิวัติของฟิเดลส่วนใหญ่ถูกสังหาร ฟิเดลและราอูลถูกจับตัวไว้ได้ โดยในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ฟิเดลและราอูลและเพื่อนนักปฏิวัติที่เหลือรอดราว ยี่สิบสี่ คน ถูกพิจารณาคดีในข้อหากบฏ โดยฟิเดลนั้นถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบห้า ปี ต่อมาในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นายพลบาติสตาได้ทำการประกาศนิรโทษกรรมนักโทษทางการเมืองทำให้ฟิเดลและพรรคพวกได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำ หลังจากพ้นโทษฟิเดลและพรรคพวก ก็ได้เรียกตัวเองว่าขบวนการ ยี่สิบหก กรกฎาคม หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปที่เม็กซิโกเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการปฏิวัติครั้งต่อไป ซึ่งที่เม็กซิโกนี่เอง พวกเขาได้พบกับนักปฏิวัติชาวอาร์เจนตินา ที่มีชื่อว่าเออร์เนสโต เชกัวรา โดยเชนั้นได้ตัดสินใจเข้าร่วมขบวนการปฏิวัติของฟิเดลคาสโตรด้วย และในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ขบวนการ ยี่สิบหก กรกฎาคม ก็เดินทางออกจากเม็กซิโกเพื่อกลับไปก่อการปฏิวัติที่คิวบา เมื่อเดินทางถึงคิวบา ขบวนการ ยี่สิบหก กรกฎาคม ก็ได้ทำสงครามกองโจรเพื่อต่อสู้และโค่นล้มรัฐบาลของนายพลบาติสตา โดยพวกเขามีฐานที่มั่นอยู่ที่เทือกเขาเซียรามาเอสตรา ในที่สุดหลังจากที่ต่อสู้กันมายาวนานกว่า สี่ ปี ท้ายที่สุดในวันที่ หนึ่ง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ขบวนการ ยี่สิบหก กรกฎาคม ก็สามารถบุกยึดครองกรุงฮาวาน่า เมืองหลวงของคิวบาได้สำเร็จ การปฏิวัติคิวบาจึงจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายปฏิวัติ นายพลบาติสตาต้องลี้ภัยออกนอกประเทศไป หลังจากชัยชนะในการปฏิวัติ ฟิเดลคาสโตร ก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำของคิวบา ซึ่งเขาก็ได้ครองอำนาจอยู่ในคิวบานานกว่า ห้าสิบ ปี และคิวบาก็ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบคอมมิวนิสต์แบบมาร์กซิสต์มาจนถึงปัจจุบัน ในขณะที่นักปฏิวัติคนสำคัญอย่างเชกัวรา เขาก็ได้รับตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลของฟิเดล ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม รวมถึงผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติคิวบา แน่นอนว่าการขึ้นสู่อำนาจของฟิเดลคาสโตร โดยเฉพาะการที่ทำให้คิวบานั้นกลายเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ ก็ทำให้สหรัฐอเมริกาไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงออกมาตรการคว่ำบาตรคิวบาและตัดความสัมพันธ์ทางการทูต โดยยังมีกระแสข่าวลือว่า ซี ไอ เอ กำลังวางแผนโค่นล้มอำนาจของฟิเดล นอกจากนี้การที่คิวบาเริ่มต้นความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหภาพโซเวียต ก็ได้ยิ่งทำให้ความหวาดวิตกเกิดขึ้นแก่สหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้เองทำให้ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กองกำลังชาวคิวบาภายใต้การสนับสนุนจาก ซี ไอ เอ ก็ได้ยกพลบุกคิวบาบริเวณอ่าวหมู Bay of Pigs แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ทหารคิวบาสามารถบุกจับกุมตัวและสังหารผู้ก่อการเป็นจำนวนมาก ในวันที่ สิบเก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ฟิเดลจึงได้ตอบโต้การกระทำดังกล่าวของสหรัฐอเมริกา โดยการแอบเจรจากับสหภาพโซเวียตในการติดตั้งฐานยิงขีปนาวุธในคิวบา ซึ่งต่อมาในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เครื่องบินสอดแนมของสหรัฐอเมริกาก็ได้ตรวจพบฐานยิงขีปนาวุธของโซเวียตที่ติดอยู่ในคิวบา สหรัฐอเมริกาจึงส่งเรือรบไปปิดล้อมคิวบา ก่อให้เกิดเป็นวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ที่เกือบจะนำพาโลกไปสู่สงครามนิวเคลียร์ แต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ยอมเจรจากัน ให้สหภาพโซเวียตยอมถอนฐานยิงขีปนาวุธของตนในคิวบา แลกกับการที่สหรัฐอเมริกาต้องถอนฐานยิงขีปนาวุธของตนในยุโรปเช่นเดียวกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เชกัวราได้ลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองในคิวบาทั้งหมด เพื่อทำตามเจตนารมณ์ของเขา ที่จะเผยแพร่อุดมการณ์ของการปฏิวัติไปทั่วโลก โดยเชเริ่มต้นเดินทางไปยังประเทศคองโกในแอฟริกา เพื่อทำการปฏิวัติที่นั่น แต่การปฏิวัติที่คองโกนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เชก็ได้เดินทางไปยังโบลิเวียในภูมิภาคอเมริกาใต้ เพื่อเข้าร่วมกับกองทัพปฏิวัติที่มีเป้าหมายโค่นล้มรัฐบาลที่มีสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุน แต่สุดท้ายแล้วในวันที่ เก้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เชก็พลาดถูกทหารโบลิเวีย ภายใต้การสนับสนุนของ ซี ไอ เอ จับกุมตัวไว้ได้และถูกประหารชีวิตในท้ายที่สุด ปิดฉากหนึ่งในนักปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ